สวัสดีครับผมวันนี้มาแก้ไขนะครับปัญหา นะครับ ของ ไอตัววาล์วน้ำ นะครับวาล์วน้ำเข้าเครื่องซักผ้าของ samsung นะครับ ตัวนี้ใช้มานานแล้วครับปรากฏว่ามันพังครับ มีรอยแตก นะครับ เขาเรียกว่าเป็นวาล์วน้ำเข้าแบบสองทางนะครับแบบขดลวดโซลินอยด์นะฮะไอตัวนี้มันจะใช้ไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์ ป้อนเข้าไปกับตัวมัน นะครับ นี่ฮะจะมีเขียนบอกอยู่ สองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับเวลาต่อไฟเข้าไปหรือว่าจ่ายไฟให้กับตัวมันแล้วปุ๊บ ไอตัวมันเนี่ยจะจะทำงานนะครับทำให้วาล์วน้ำเนี่ยเปิดนะครับแต่ตัวเนี้ยพังตอนนี้พังนะครับ วิธีการแก้ไขปัญหาของผมก็คือไอตัวนี้พังใช่ไหมครับผมก็เลยเอาอีกข้างหนึ่งอ่ะมาใส่ ซึ่งฝั่งเนี้ยเป็นฝั่งน้ำเข้าไอตัวเนี้ยก็น้ำเข้าเหมือนกันแต่เป็นของน้ำยาปรับผ้านุ่มเนี่ย อ่าตัวนี้เป็นของผงซักฟอกอันนี้น้ำยาปรับผ้านุ่มผมต้อง ย้ายมาตรงเอ่อ เออตรงผงซักฟอกนะครับ อ่าตัวนี้นะครับวิธีการนะครับ สามารถงัดออกได้เลยนะครับซึ่งมันมีตัวนี้ครับเขาเรียกว่าเป็นจีบ ไอ้ตัวนี้นะตัวนี้นะครับ เป็นจีบโลหะนะครับเอ้ยไม่ใช่จีบโลหะดิจีบพลาสติกนะครับ เออคับคับอยู่ก็ใช้ ไขควงปากแบนนะครับงัดออกได้เลยนะครับ งัดออกได้เลยนะครับ นี่ฮะ ตัวนี้นะเป็นเป็นเอ่อ เป็นลักษณะของจีบพลาสติกนะครับที่มากับไอตัวเครื่องมันนะครับ ของผมมีรอยแตกแล้ว น่าจะพังแล้วนะครับ ก็ ใช้วิธีไขควงแบนนะครับงัดออกเลย นะครับค่อยๆงัดนะครับ แต่บางทีค่อยงัดมันก็ไม่ออกนะครับก็ต้องใช้แรงนิดนึงนะครับแบบนี้นะ นี่ครับมันก็เริ่มออกแล้วนะครับ อืมก็งัดไปเรื่อยๆ นี่ครับงัดไปเรื่อยๆนะครับ หรือใครมีครีมนะพองัดเสร็จปุ๊บเอาครีมคีบแล้วก็ดึงออกได้เลยนะครับ นี่ผมไม่มีผมใช้มือผมเนี่ย ดึงปึ๊บนี่ฮะออกเรียบร้อยนะครับ อืม เรียบร้อยสองตัว ตัวนี้แตกน่าจะพังนะครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนมาใส่เนาะ วิธีการเช็คนะครับ มันจะมีหลายวิธีอยู่นะครับ วิธีแรกก็ถ้าช่างทั่วไปก็คือวัดมิเตอร์นะครับ วัดโอห์ม ค่าความต้านทานของของไอตัวขดลวดโซลินอยด์เนี่ยครับ ถ้าสมมุติว่ามันขึ้นอยู่ก็แสดงว่ายังไม่ขาด ถ้ามันเป็น zero เลยเป็นศูนย์ก็แสดงว่ามันขาดและมันพังแล้วนะครับ แต่ตัวเนี้ยผมวัดแล้วปุ๊บเป็นเหมือนกันทั้งสองข้างเลย ก็คือไม่ขึ้นนะครับ ไม่ขึ้นเลยเลย ดังนั้นผมก็จะเอามาลองใส่นะครับ แล้วก็ อ่า มาลองใส่นะครับ แล้ว แล้วลองต่อไฟตรงๆเลยก็คือเป็นวิธีที่สองนะครับ ของผม นี่ฮะ จับยัดลงไปเลยนะครับ อันนี้มันด้านเดียวกัน ต้องด้านนี้นะ โอเค นี่ครับ จับยัดลงไปเลย กระแทกกระทั้นสักนิดหน่อยก็ได้นะครับ อืม วิธีที่สองของผมนะครับ หรือว่าช่างทั่วไปที่ทำก็คือต่อไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ เข้าแตะลงไปเลย เพราะว่ามันเป็นไฟฟ้ากระแสสลับนะครับ ต่อด้านไหนก็ได้นะครับ แล้วดูการทำงานของมันนะครับ มันมีเสียงการทำงานของมันหรือเปล่า นั่นเองนะ เอ่อ วิธีนี้อาจจะอาจจะอันตรายนะครับ ระวังด้วยนะครับ ระวังด้วยนะฮะ เพราะว่าถ้าใคร เอ่อ ต้อง ต้องคนใจกล้านิดนึงนะฮะ พอไฟ สองร้อยยี่สิบ โดย โดยตรงนะ มาเสียบปลั๊ก เนี่ย แล้วก็มาแตะสองขั้วเนี่ย แล้วก็ฟังเสียงนะครับ อ่า โอเค ได้ยินการทำงานนะครับ อ่า แสดงว่าใช้ได้นะครับ ไอ้ตัวนี้นะครับ อันนี้คือวิธีการแก้ไขปัญหาคร่าวๆนะครับ เอาปลั๊กก่อนอ่า แต่ถ้าลองอีกตัวนะครับมาใส่ครับ ตัวนี้คือตัวที่พัง อ่า ผมสลับข้างมัน ลองดูดิมันจะใช้ได้หรือเปล่านะครับ อ่า นี่อีกตัวหนึ่ง แต่ปุ๊บ แหม เงียบกริบครับ ใช้ไม่ได้ ไอ้ตัวนี้พังนะครับ ดังนั้นเราก็ไปหาอะไรมาหรือว่าเปลี่ยนทั้งชุดเลยก็ได้นะครับ ตามร้านทั่วไปมีนะโอเคครับ อ่าตัวนี้คือเครื่องซักผ้าผมนะครับ มันจะพังแล้วเออแต่มันก็ยังใช้ได้ยี่ห้อนี้ก็โอเคทนพอสมควรนะครับ วิธีการแกะด้านหลังนะครับเอาน็อตออกก่อน น็อตจะมีสองตัวนะครับแล้วงัดข้างหลังขึ้นนะครับ งัดข้างหลังขึ้น แล้วก็เปิดออกได้เลยนะครับ ผมมีมือเดียวแต่ มือเดียวไม่สะดวก โอเคเดือยหักไปแล้วมั้งนะครับ พอเปิดออกมานะครับไอตัว วาล์วเนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะตัววาล์วเนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้นะครับ ให้เราถอดออกมาวิธีการถอดก็คือมันจะมีน็อตอีก สองตัวนะครับสองฝั่งเพื่อที่จะยกขึ้นมาได้นิดหนึ่งนะครับแล้วก็ใส่ไปนะครับ อ่า แล้วมันก็จะเสียบอยู่เนาะฝั่งนี้เป็น เอ่ออะไรอะปรับผ้านุ่มอีกฝั่งหนึ่งเป็น อีกฝั่งหนึ่งเป็นของเอ่อผงซักฟอกนะครับ ก็ใส่ไปเหมือนเดิมเมื่อกี้คือฝั่งนี้พังผมสลับฝั่งนะครับ อ่าแล้วก็เสียบไฟปกติ นะครับแล้วก็มาลองกัน อ่า เสียบไฟปกตินะครับ แล้วมาลอง อันนี้ครับวิธีการลองคือต่อสายน้ำเข้าเครื่องก่อนนะครับ อ่าเสร็จแล้วเปิดน้ำครับ เปิดน้ำครับเสียบปลั๊กเครื่องต่อครับ โอเคเสียบปลั๊กเครื่องเสร็จปุ๊บลองการทำงานของเครื่องนะครับ ว่าน้ำจะมาหรือเปล่า ตอนแรกปุ๊บน้ำจะไม่เข้าเลยนะครับอันนี้อัตโนมัติก่อน ลองดู รอมันแป๊บนะฮะ โอเคนี่ครับน้ำมาแล้ว น้ำมาปลากินมด อันนี้คือแก้ไขปัญหาคร่าวๆนะครับแต่อีกด้านหนึ่งก็ เอ่อกดซักปกติครับ เนาะ พอเสร็จแล้วก็ ก็ซื้อต้องซื้อมาเปลี่ยนอยู่ดีนะเพราะว่าอีกอันหนึ่งมันแตกนะเป็นขดลวดโซลินอยด์ โอเคเนาะสำหรับคลิปนี้ครับ